สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่ๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะ ตอนเช้าๆนะคะ พ่อควรนะคะ ดูพ่อควรตัวเล็กนะคะ <laughs> ยิ้มใหญ่เลยนะคะ บอกพ่อควรตัวเล็กยิ้มใหญ่เลยนะคะ พ่อควรเก็บขยะไปทิ้งนะคะ
ทำความสะอาดยังไม่ได้ถึง5 นาทีเลยขี้ใส่อีกแล้ว
ทำความสะอาดยังไม่เสร็จนะคะโมแฮขี้อีกแล้วนะคะ กินเยอะขี้เยอะนะคะ กินเก่งขี้เก่งนะคะ มาดูความน่ารักน้องโมแฮนะคะแม่ขา โมแฮขี้ดื้อนะคะขี้ซนนะคะ
มันดึงพาลูกบนเงินกันออก น้อง
นี่นะคะ เล่นดินนะคะ พอดีพ่อควรแกเอาดินมาลงนะคะ จะถมบ้านให้น้องนะคะ จะทำบ้านให้น้องโมแฮนะคะ น้องก็เลยมีดินเล่นนะคะ ดูนะคะโมแฮ ขี้เล่นขี้อ้อนนะคะ โมแฮนะคะ เป็นช้างที่ขี้อ้อนนะคะแม่ๆชอบให้พ่อควรเอาใจนะคะ ด้านโน้นนะคะ ที่เราจะทำบ้านนะคะ จะกว้างกว่าด้านนี้นะคะ จะได้ไม่เล่นบ้านได้นะคะ ชอบนะคะ ชอบลื้อ ขี้เล่นขี้ลือนะคะ ดูนะคะ
วันศุกร์ครับวันนี้วันศุกร์จะได้ทำพิธีกรรมตัดหางให้นะครับผม
วันนี้จะได้ตัดหางให้กับน้องโมแฮนะคะ วันนี้นะคะพ่อควรจะตัดหางนะคะ หางช้างเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ ให้กับน้องโมแฮนะคะ ดูนะคะ พ่อควรก็เก็บขยะพ่อควรยืนดูอะไรถุงนู่นถุงพ่อควร ถุงยางอ่ะ
เราจะไปกินข้าวก่อนครับ
จะไปกินข้าวที่ไหนอีก
ไปหวานข้าวนะครับไปหว่านข้าวช่วย
แม่ควรก็ขอ จบ
ญาติ
ไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะไลฟ์หน้าเราก็มาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ